ของขวัญของเขียนปีใหม่กับมีซ้ำนี่แหล้ว แต่ละปีเนี่ยบ่ได้อยู่บ้านอยู่แต่ไทยปีนี้อยู่บ้านก็มีซ้ำนี่หั้นแหละปีใหม่ก็ได้ก็
เท่าได
สองแสน
เหนื่อยเอง
สองแสนกีบแล้วเป็นได้สองแสนบาทค่ะ สบายดีสวัสดีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้กาเป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแหละ <coughs> กาหั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสามสิบเอ็ดมันสิเป็นวันสุดท้ายของปีสองพันเก้าหรือว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามหั่นแหละ <laughs> มื้อนี้ข่อย <laughs> มื้อนี้ข่อยก็เลยสิไปสวัสดีปีใหม่ <laughs> พ่อแม่แล้วก็แม่ใหญ่หั้นนะเออเพิ่นก็บ่ทันเคยร่วมสวัสดีจักเทื่อปีใหม่ก็เคยสวัสดีอยู่แต่ว่าเขาเคยอยู่กรุงเทพพู้นแหละปีใหม่ปีใดก็บ่ได้อยู่บ้านจักเทื่ออยู่แต่กรุงเทพแล้วก็โทรมาสวัสดีปีใหม่แต่ว่าปีนี้หั้นได้อยู่นำพ่อนำแม่ปีนี้ค่ะก็มื้ออื่นเนี่ยก็สิเป็นมีปีใหม่แล้วปีใหม่ไปแล้วก็อยากให้เพิ่นเจอแต่สิ่งใหม่ๆแล้วก็อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปีใหม่เราก็อยากเจอสิ่งแนวใหม่ๆหั้นแหละนี่ข้อยก็มีแนวสิเป็นของขวัญให้ปีใหม่แต่ว่าก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ซื้อเป็นแบบของขอกของขวัญอิหยังมาให้หั้นนะเพราะเราก็ให้ส่ำนี้ก็ให้กำลังใจเลาแล้วหั้นนะสำหรับปีใหม่หั้นแหละให้ก็บ่หลายแหละก็ของเล็กๆน้อยๆก็คือถุงเท้า <laughs> หนาวหนาวพี่น้องหนาวมื้อคืนนี้ก็หนาวหนาวหนาวอีหลีอะหลอหั้นแหละก็เลยซื้อถุงเท้ามาก็เลยว่าสิมาให้ให้พ่อแล้วก็ให้ให้แม่แล้วก็แม่ใหญ่หั้นแหละเพิ่นก็พ่อหั้นก็ไข้ไข้ที่ได้อยู่นำพ่อนำแม่ปีนี้ค่ะ <coughs> แต่บ่ได้มีของขวัญชิ้นใหญ่ๆเพื่อสิให้แบบว่าเออสบายดีปีพอกปีใหม่คือคนอื่นเขาแต่ก็มีส่ำนี้ค่ะก็ได้ส่ำนี้หั้นแหละก็ดีใจคือกันหั้นแหละไปติไปหาเลาถือแต่ถุงเท้าอีกแล้วค่ะ <laughs> อีพ่อเลาไปไสล่ะแม่ไปทุ่งนาอีกแล้วแม่ใหญ่เด้
ยังไง
อืม
นี่
อีแม่เลากำลังสิต้มน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เพิ่นแต่ละคนผู้หนึ่งก็อยู่ <coughs> ต้มน้ำผัดผู้หนึ่งผัดเก็บขี้เหงื่อแม่ใหญ่ค่ะบัดพ่อข้อยพู้นออกไปทุ่งนาไปไปเบิ่งนาแซงพู้นอยู่คนละมุมละแจหั้นแหละมาพี่แม่ <laughs> นั่งอยู่นี่เนาะ
แม่ใหญ่เกือบสองสี
ของปีก็ยาแม่หยังกับ
สองเดี๋ยวสิเอาให้เพิ่นเบิ่งถุงเท้าก่อนหนาวแท้ถุงเท้าของวัยรุ่นเลยเนี่ย <coughs> ถุงเท้าเขาคิดว่าเพิ่นคือสิมักแบบนี้มักสีหมุนเนี่ยเด้สิให้ถุงเท้าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วนี่ได้
ผู้ดีแล้วสิได้เซ็ตเซ็ตก่อน
การนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ
มันหนาวมันเย็น
อันนั้นเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ว่าเย็นเย็นหั้นนะ
บ่คือเดี๋ยวแล้วข่อยหนาวเนี่ยบ่เชื่อยังข่อยยังบ่หนาวบ่ห่มผ้าจักเทื่อ
บ่ หนาวหั้นแหละ นี่ก็สิเป็นแม่ใหญ่สีพี่น้องเดี๋ยวสิเอาถุงเท้าให้นะถุงเท้าสองคู่มาไว้ใส่
เออ
ของขวัญปีใหม่บ่มีหยังหลายหรอกมีเท่านี้แหละ
เออขอบขอบใจหลายๆเด้อ
แล้วก็
ก็ได้อุ่น
มีแนวสิให้อยู่กำลังใจของขวัญปีใหม่ก็มีบ่หลายข้อยก็มีบ่หลายแต่ว่าสิให้ส่ำมีหั้นแหละเพราะว่าก็ปีใหม่แล้วก็อยากให้
พอได้ เออ
เจอแต่สิ่งใหม่ๆก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่หั้นแหละมื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดมื้ออื่นก็
สามสิบเอ็ดเนี่ยเนาะ
มื้ออื่นก็วันที่หนึ่งก็ปีใหม่ก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ดแหละอายุก็สิเพิ่มขึ้นไปอีกปีหนึ่งเพราะว่ามันก็ข้ามไปอีกแล้วปีหนึ่งข้อยก็สิจากยี่สิบก็สิเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วแหละบัดนี้ <laughs> นี่ก็อ่ะข้อยบ่ได้มีของขวัญแบบว่า
นี่แหละขอบอกขอบใจได้หลายเด้อลูกเอ้ยปีใหม่อยู่ดีมีแฮงเออ
อวยพรปีใหม่ให้อัน เอฟซีเนี่ย
ให้อยู่ดีมีแฮงแล้วปีใหม่เดือนใหม่เนาะ
สวัสดีปีใหม่หั้นแหละเออ
เอาแต่ความใหม่ๆเข้ามาได้โศกให้มาได้นับแต่นี้ไปเอาปีใหม่ตัวเก่าหั่นมันให้มันถือว่าพิรุธออกไปซะตัวบ่ดีบ่งาม
สาธุไป
ได้แล้ว
เออก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย
สิเพราะว่าสิได้ให้เขาพี่น้องเขาก็สิมาเยี่ยมมายามบ่ปีใหม่นี่กินเบียร์เขาว่าเขามาอยากกินเบียร์เนาะ
ก็หั้นแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> พวกแถวบ้านโพนบ่ได้
ก็ ให้แม่เพิ่นไปแล้วก็สวัสดีปีใหม่เนาะแม่เนาะมื้ออื่นก็ปีใหม่แหละหั้นนะ
สวัสดีปีใหม่แล้ว ปีใหม่ปีใหม่
ก็ของขวัญเราก็บ่มีอิหยังมากมายมีส่ำนี้ก็ให้ส่ำนี้แหละ
จะมา
หั้นนะ
พัดตีนพัดมือไว้ก่อนมันตีนลำตีนมุมเลย
เออ เดี๋ยวสิไปหาแม่ใหญ่ก่อนบัดนี้ไป
ตีนลำตีนมุมแล้วก็พัดตีนใส่ถุงนี่ใช่ไหม
แม่ใหญ่ละเก็บขี้เหงื่อแม่ใหญ่ฮะแม่ใหญ่อะ <laughs> แม่ใหญ่เฮ็ดอีสังก็โกกงโกยอยู่นะ
เขาก็ใส่
เจ้าเฮ็ดอีสังอะ
อ้าวก็ไม่ต้องคือ
เก็บใบตองจะได้
ก็แพ้แฟนคือ
การนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่ <coughs> โกกปากคนน่ะแหบเลยอยู่กะแม่ใหญ่ <coughs> <coughs> กินกระเตอกะเกาะอยู่นี่กะแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเราเก็บอันนั้นอยู่เก็บขี้เหงื่ออยู่หั่นน่ะเดี๋ยวก่อนสิเอาแนวใดแนวหนึ่งให้เราเออแนวใดแนวหนึ่งเนาะ
อีช่างของขวัญปีใหม่นะ
ของขวัญปีใหม่ก็บ่มีหยังหลายหรอกแม่ใหญ่เอ้ยเดี๋ยวก็สิเอาถุงเท้าให้เจ้ามันหนาวหลายเจ้าคือสิมักสีลำๆ
น่าอีสัง
ถุงเท้ามันหนาวของขวัญปีใหม่มันบ่มีหยังหลายข้อยก็บ่มีหยังสิให้เจ้าอ่าถุงเท้าสองคู่เดี๋ยวหาของขวัญก่อนอ่ะไปใส่เบิดอ่ะ
เอ
อ่ะ
อลูกเอ้ยจับอะไรจะมาขวอะไรจะกัดเด้อก็ควรหายง่ายใช่บนนี้ผู้ดูกูหน้าบ่ให้เคยเป็นหาดบ่ขาดเป็นนักเลยสาธุ
อ่านี่ของขวัญปีใหม่เขาบ่ได้ซื้ออิหยังมาให้จะหรอกมันกะข้อยก็บ่ได้ซื้อเขาก็มีส่ำนี้แหละก็ให้อีแม่แน่แล้วก็ให้เจ้าแน่เพราะว่านี่มื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดมื้ออื่นก็
ให้ให้เราอยู่ดีมีแห้งนะที่ว่าสิ
เออมื้ออื่นก็ปีใหม่ก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสวัสดีปีใหม่เด้อแม่ใหญ่เอ้ยอะ
สาธุลูกเอ้ย
ให้ กินปีใหม่อือ
ไอ้เจ้ามันคนนี้บังคอยนะ
กินเบียร์ปะ
ก็นี่แหละพี่น้อง
ก็มีความสุขความเจริญก็เป็นพวกแก้วแม่คือพวกห่างเมื่อนี่จับอะไรก็ให้มากขวอะไรให้เจ้าได้
เฮ้ย จุก
อือหือ
ก็อยู่ดีมีแห้ง
ก็นี่แหละพี่แม่เอ้ยก็ให้เจ้าสบอันนั้นสบายดีปีใหม่นำแล้วก็ให้อยู่ดีมีแรง
สาธุลูกเอ้ย
ปีต่อๆไป ก็หั้นแหละ
หลายหลายกับพ่อกันวัดตั้งบาทตั้งเมืองให้ลูกให้หลานขัวเครื่องเครื่องซองรังเฮือนตัวบัดขาดขาทั้ง
น้ำตาออก
สะดุ้งสะร้อนให้ลูกเจ้า
เราให้ปะ
เออแล้วแล้วน้ำตาไหลแล้วซึ้งแรง
แต่เจ้ายังน้อยเจ้าก็นอนน้ำเล่านี่แต่ว่า
เออข้ายังน้อยเขาก็นอนนำลาวอยู่ดอกแต่ว่าเขาใหญ่มาแล้วเขาก็เลยบ่ได้นอนก็หั้นแหละแม่ใหญ่เอ้ยเพราะว่าของขวัญของเขียนปีใหม่ก็มีส่ำนี้แหล้วแต่ละปียังบ่ได้อยู่บ้านอยู่แต่ไทยปีนี้อยู่บ้านก็มีส่ำนี้หั้นแหละปีใหม่ก็ได้ก็อยู่ดีมีแรงไปเดี๋ยวสิไปหาอีพ่อก่อนจักเลาอยู่ไสอยู่หาอยู่นาพู้นดอกว่ะ
เราไปใส่
แล้วไปเลาเลาเลาไปเบิ่งนาแซงเลาหั้นติจะมาแต่เฮิงแล้วบ่ด้วย ก็มาใส่มาจับ ค่ะเจ้ามาแต่เช้าถ่ายวิดีโอกะกำลังย่างไปหาเพื่อนพี่น้องพูนเพิ่นถือจกถือเสียมเฮ็ดอยู่กับไร่กับนาถ้าสมมุติว่าเราเอาเงินให้นี่พันใส่หัวส่งแล้วได้ <laughs> ตำราเราไปทางใด
นี่นี่เออละตีมาอยู่พี่
พ่อมาพี่ มาพี่
ไปจังหน่อยล่มใช่ไหม
เดี๋ยวเอิ้นเรามาก่อนมันเปียก
นั่งอยู่นี่อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ก็ก็โอเคเพิ่นกำลังย่างมา <laughs> แต่เอิ้นให้เพิ่นมาพี่เด้
สัมภาษณ์แล้วเลยแล้วลงมาอีกครับ
นี่แหละแล้วก็มาแล้วจะมาอีสังพอ
มาเลาะดำนาติ
เออมามารอน้ำหน้า
เฮาเข้าแล้วก็เลาะเบิ่งบ่ใดมันรั่วมันอิหยังเราก็อัดไว้จะเอาเข้าบ่เลาะบ่เลียบเบิ่งมันก็ไหลหนีไปหมดมันก็บ่อยู่ในไร่นา
เออเฮาว่าไข่อยู่ซะว่ามา
เออมันพอมาได้ก็มาแหละ
ก็หั้นแหละพี่น้องเรามารอเบิ่งน้ำหน้าหั้นนะก็ได้สิมาสวัสดีปีใหม่แล้วเด้อหั้นน่ะมื้อนี้ข้อยก็สิมาสวัสดีปีใหม่จ้ะพ่อเอ้ยมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดหั้นนะก็มื้ออื่นก็ปีใหม่แล้วก็ได้มีแนวสิมาให้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็บ่ได้ของขวัญปีใหม่บ่ได้ซื้อแนวไหนงามๆหรือว่าแนวใดมาเซอร์ไพรส์จ้ะดอกแต่ว่าก็มีของเล็กๆน้อยๆนี่แล้วแต่ว่าจะคือสิใส่บ่ได้ดอกถุงตีนเขาว่าเจ้าตีนใหญ่โพดถุงตีนมันน้อยมึงตีนนี่เนาะ
อืม
ให้แม่ใหญ่แหน่ให้อีแม่แหน่กะนี่แหละเขาบ่ได้ซื้อของขวัญของอีสังให้เจ้าดอกให้เงินเพื่อเป็นกำลังใจปีใหม่กะสวัสดีปีใหม่กะให้อยู่ดีมีแรง
แหละอยู่ดีมีแรง
เออว่ามันก็ปีใหม่แหละ
คิดได้หาหมาน
มื้อมื้ออื่นนี่ก็สิเป็นปีใหม่ก็สิหา
เจ้าจะไว้ในใช้เงินเจ้าพอ
ไว้ทงแหละ
ไม่รู้เป็นทำหัวส่งวะ
ก็หั้นแหละพี่พ่อเอ้ยก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงหั้นแหละปีใหม่แหละเพราะว่าอายุก็สิเฒ่าไปอีกปีหนึ่งก็เริ่มเฒ่าเริ่มแก่ไปแต่ละปีละปีปีนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ละมื้ออื่นเนี่ยก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ดแหละมื้ออื่นข้อยก็สิเฒ่าคือกันอีกปีหนึ่งคือกันแหละข้อยก็ได้ก็บ่มีหยังหลายก็มาสวัสดีโอเคพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ข้อยสบายดีปีใหม่ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ทั้งทั้งแม่ใหญ่หั้นน่ะแล้วก็สิโทรไปสบายดีปู่กับย่าเพิ่นอยู่สวรรค์หั้นแหละข้อยก็ลงมาก็เป็นเดือนแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้โทรบอกกับเลาจักเทื่อก็สิโทรไปสวัสดีปีใหม่แต่ว่าก็บ่ได้มีของขวัญให้เลาหรอกเลาอยู่ไกลเดี๋ยวสิให้แต่อุดิให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆเลาหั้นน่ะให้ส่งไปทางโทรศัพท์ก็ได้ <laughs> พอให้เลาซื้อแนวกินปีใหม่ปีเหมือนหั้นนะเพราะว่าทางนี้ก็ให้แล้วแต่เราก็ให้ทั้งสองฝ่ายหั้นแหละทั้งนั้นก็พ่อทั้งก็แม่ทั้งนี้ก็พ่อแม่หั้นน่ะก็เลย โทรถ้าเราอยู่ไกลเพิ่นจั่งซี้เราก็ต้องโทรหาเอาหั้นนะถ้าอยู่ไกลจั่งซี้เราก็ยังว่าอยู่ไกลกันจั่งซี้เราก็บ่ต้องโทรก็ได้ใส่พ่อแสง
นี่ดิ
ใช่
นี่ดิ
เออนี่เด้พ่อแสง
จิ้มสอง
เลามาแล้วบ่แต่สวนเข้มสองบ่
เรากำลังจิมาเราว่าหนาวไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาพ่อแสงก่อนปู่แสง
เร่งโอ้ลิ้นตัวอีกนะฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลปู่
เออ
มาแล้วบ่แต่สวนยาง
เออวันนี้แหละ
เอ
ง่ายเลย
วันนี้แหละเดี๋ยวแปดเก้าโมงก็กลับเลย
อย่าเด้
ย่ากันสักไปเที่ยงลุงฉี่นะมา
เออสิโทรมาสวัสดีปีใหม่แหล้วปู่เอ้ย <laughs>
<laughs> เห็นได้บ่ได้อ่าเที่ยวปีใหม่เมื่อแท้นะเอาบ่ได้ชื่อว่ามาข่าวะ
บ่บ่บ่มีงัวมีอิหยังดอกทางนี้เพิ่นคือว่าประกาศอยู่ว่าบ่ให้ดินให้กินว่าโควิดอีกแหละ
เออเขาประกาศอีกเลยเด้
เออหั้นแหละสวัสดีปีใหม่ปู่เอ้ยอยู่ดีมีแรงเดี๋ยวสิให้
เออเออแล้วแล้ว
ฮะ
ดำนาแซงนะ
ยังนะยังให้หนึ่ง
อืมหายจำฮะ
ยังให้หนึ่งสองให้กับตะกะนี่แหละ
อ่าอ่า
เออเดี๋ยว
โอเคจ้ะโชคดีโชคดี
โอเคเดี๋ยวสิให้ตาโอลีให้ของขวัญดอก
เออเออโชคดีปีใหม่
โอเคโอเคสบายดี
เออเออดีปีใหม่
หั้นแหละพี่น้องเลาสิมาเพราะว่าเลาไปยามลูกเลาอยู่สวนยางย่าเพิ่นบ่อยู่หั้นน่ะก็เลยโทรไปสวัสดีปีใหม่เพิ่นหั้นน่ะก็เดี๋ยวสิให้ตาโอลีให้ของขวัญคือกันหั้นแหละเออก็ให้ทั้งสองฝ่ายเนาะ
เบิ้งก่อนจะให้ของขวัญสองคนสิบห้อยพันหมื่นแสนอ่าโอนหาแสงผู้วันจันทวงศ์หมายเลขบัญชีเบิ่งเด้อเงินข่อยยังเหลือเท่าใดเด้อข่อยให้เบิ่งเด้อเท่าใด
สองแสน
เหลือเอง
สองแสนกีบแล้วเป็นได้สองแสนบาทค่ะ
เด้
เงินยังเหลือเท่าไหร่ <laughs> โอนไปแล้วบ่
โอนมาแล้วคิดว่าให้เบิ่งจำนวนเงินเด้อพี่น้องว่ายังเหลือเท่าใด
เออ นั่นแหละ
นี่โอนไปเรียบร้อยเดี๋ยวจีแคปหน้าจอก่อนจริงโอนบัญชีพี่ตะว่าดิ
อืม
เจ็ดเจ็ดพูดเหลือสองแสนนี่นะฮะ
<laughs> ติ
กะโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดกะข่อยก็ได้สบายดีปีใหม่แล้วข่อยสิโทรสบายดีปีใหม่อีกทีพ่อข่อยกับแม่ข่อยจังใดกะคลิปนี้ก็สิมีเพียงจำนี้ล่ะให้ของขวัญปีใหม่เพิ่นแล้วจังใดก็รู้สึกดีอยู่จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวสิไปให้ของขวัญปีใหม่ผู้เฒ่าในหมู่บ้านแถวเขตใกล้ๆแถวผู้ใหญ่ผู้เฒ่าที่ทุกข์ยากก่อนโอเคบ๊ายบายสบายดี